เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึงนะครับคลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man the Strongest Server เจ็ดหนึ่งเจ็ด กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันแล้วนะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมช่องผมได้ครบผู้ติดตามครบ สองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่ให้ความสนใจในช่องของผมนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีกิจกรรมหรือว่ามีแจกซัพพง support อะไรยังไงเดี๋ยวผมมาแจ้งแล้วก็มาทำคลิปกันให้ทราบอีกทีแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับและเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อนะครับผมขอฝาก
มีใครกำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man อยู่ไหมครับ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ Pay เว็บนี้โคตรสะดวกเลยนะครับ เติมได้ทุกเวลา แถมแต่ละแพ็คนี่คืออย่างถูก แล้วโดยเฉพาะ สอง แพ็คแรก ถูกสุดแค่ สิบเจ็ด บาทเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีเกมอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยนะครับ แล้วถ้าอยากได้ราคาที่ถูกกว่านี้คุ้มกว่านี้ใส่โค้ด Hexane ตอนจ่าย ลดเพิ่มไปเลยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองดูนะครับเว็บ ยี่สิบสี่ Pay เติมง่ายจ่ายไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
มาครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งเจ็ด สุดที่รักของเรานั่นเองนะเดี๋ยวมาอัปเดตอัปเดตกันนะครับแล้วก็ไปตบเพื่อนๆกันนะครับในวันนี้นะครับผมมาก่อนเลยวันนี้ผมจบที่เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด นะครับตอนที่ผมอัดเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งนะครับก็อาจจะยังได้อาจจะยังอาจจะยังดันได้อีกนิดหนึ่งนะครับก็จบที่เลเวล เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมพลังจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น นะครับอันดับจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับคล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์เราเลยนะ เจ็ดหนึ่งเจ็ด นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับอันดับ top หนึ่งของเราจะเป็นคุณมาซารุเหมือนเดิมนะอันดับสองเป็นคุณมาซาร่านะอันดับสามจะเป็นคุณซิสศูนย์แปดแปดนะครับผมคนนี้ก็เป็นเพื่อนกับเราในเกมนะเออแล้วก็นี่เลยนะคุณนินจานะครับผม top สี่ตึงจัดนะครับผมแล้วก็มีใครอีกไหม มีคุณมาร์คดี้นะอันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมโอ้โหตึงกันจัดเลยนะครับผมก็ผมก็หลุดสองร้อยมาค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะไม่ไกลหรอกก็เอออีกสามสิบอันดับผมก็ตกเหมือนเดิมนะครับผม top สองร้อยยังไงเดี๋ยวผมก็พยายามดันขึ้นเรื่อยๆนะฮะมาแล้ววันนี้วงล้อผมจะเอาเป็นไม่เพชรก็ช็อกโกแลตนะครับผมถ้ามันสุ่มได้ไหนผมก็เอานั้นก่อนอ่ะอันนี้ได้เพชรก็เอาเพชรก่อนแล้วกัน แล้วก็วันนี้ช็อกโกแลตผมจะกดไปที่เก้าสิบสองครั้งนะครับป่องม่วงกดไปสัก อ่ะสามสองครั้งแล้วกันเออสองครั้งแล้วกันเพราะมันเปลืองเปลืองเพชรนะฮะแล้วก็วันนี้จิ๊กซอว์ผมจะขาดชิ้นที่หนึ่งนะครับผมใครมีชิ้นที่หนึ่งเนี่ยทักมาแลกกับผมได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้การ buff เปิดกันอีกนะครับผมเออ แล้วก็ถ้ำสำรวจผมนี่จะติดอยู่ที่ชั้นที่เจ็ดสิบเจ็ดนะฮะก็ขึ้นเรื่อยๆนะเออวันละ สามสี่ ชั้นนะฮะผมไม่ไม่ถึงเออวันละ สองสาม ชั้นนะฮะก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนชั้นนี้ผมจะติดเป็นกิโลกิโลนะแล้วก็อีเวนต์สำรวจมิตินี้ผมยัง ดันไม่เท่าไหร่นะวันนี้ผมยังไม่ดันเลยกระป๋องเขียวผมมีหกสิบแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะจบเขต B แล้วก็ขึ้นเขต C ได้นิดหนึ่งแล้วก็ของรางวัลผมก็ยังไม่ได้แลกอะไรมากนะแลกแค่การ์ดอัพดวงอัพดาวมานิดหนึ่ง นะครับผมยังไม่ขึ้นชั้นสามเลยนะครับเดี๋ยวขึ้นชั้นสามเนี่ยน่าจะมีของให้แลกเยอะแล้วก็ตอนนี้นี่ครับผมโซนิกผมใกล้จะห้าดาวแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ห้าดาวแน่นอนนะครับผมก็เตรียมได้เลยนะครับผมเตรียมโดนฝังสีเงาได้เลยนะครับผมพอขึ้นห้าดาวแล้วเนี่ยก็มันก็จะเพิ่มความไวพี่ดำผมแล้วก็เมทัลไนท์ผมด้วยอีกนิดนึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำโซนิกห้าดาวมาเพื่อจะให้กาโร่ ยู อาร์ มันออกก่อนนะเออแต่ว่ากาโร่ตอนนี้ผมยังต้องดองไปอีกสักพักเลยนะครับยัง ยังไม่สามารถทำได้เร็วๆนี้แน่นอนนะครับต้องรอพวกเจนอสมานะน่าจะทำได้นะเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมต้องสุ่มหาหินนะครับผม เออเดี๋ยวผมต้องสุ่มหาหินนะฮะแล้วเดี๋ยว มาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมขอเปิดของทองกันนิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปหาเพื่อนๆเซิร์งกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะก็มาชิ้นแรกผมขอเปิดการ์ด buff ก่อนเลยแล้วกันมีชิ้นเดียวนะฮะ การ์ด buff สีส้มได้มาเป็นการ์ด buff พลัง การ์ด buff พลังใส่ฟุบุกิ ออกเป็นโจมตีเอ้ยใส่ให้ฟุได้อยู่นะครับผมโจมตีใส่ให้ฟุไม่รู้ว่ามีหรือยังนะ เอ้ยยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวผมขอใส่เลยแล้วกัน นะฮะเออใส่ไปก่อนแล้วก็มีการ์ดรับดาวหรือเปล่ายังไม่มีนะเดี๋ยวผมขอหาออฟนิดนึงเอ้ยได้มาเป็นโจมตีแล้วนะถือว่าดี ถือว่าดีนะครับผม อ่ะแล้วก็หมด นะครับเดี๋ยวไปเปิดของทองกันต่อนะผมมีอยู่สองอัน นะครับมีอยู่สองอันหวังว่ามันจะเปิดได้อันที่ผมใช้ได้นะเออมาชิ้นแรก ลำลองกางเกงลำลองออกโอ้โหป้องกันทิ้งให้ไวเลยนะชิ้นนี้มาชิ้นที่สองนะฮะ หมวกลำลองอีกแล้วนะครับจะได้ใช้หรือเปล่า โอ้โหป้องกันล้วน ป้องกันล้วนเนี่ยของทองสองชิ้นโอ้โหเกม ไม่รักกันเลยนะฮะมีอะไรให้ผมเปิดหรือเปล่าเนี่ยผมดองของไว้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปไล่เปิดนะฮะมาเดี๋ยวก่อนจะไปตบผมขอเคลียร์ตั๋วก่อนนะมีตั๋วอยู่ประมาณ เปิดได้ประมาณสามสิบใบนะเดี๋ยวผมขอเปิดเหลืองก่อนมารอบแรกเหลืองเกลือนะครับผมเหลืองสองก็เกลือนะครับโอ้โหแล้วตอนนี้นะตั๋วแดงมันอัปเรตของกุลิบาสด้วยนะใครที่ไม่มีร่างแรกเนี่ยมาเปิดหาได้นะแต่ผมขอเปิดอีกตู้แล้วกันนะเผื่อมันได้ซิลเวอร์แฟงนะถ้าได้ซิลเวอร์แฟงมาเนี่ย ผมจะได้ทำซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกนะ เออไม่รู้ทำทำไมนะแต่ว่ามันเหลือลูกแก้วไว้ผมก็ไม่อยากดองนะอยากทำมาเล่นๆนะฮะจะได้หรือเปล่าจะออกทองหรือเปล่าเรียบร้อยเกลือนะครับผม เออแล้วตอนนี้นะตั๋วม่วงผมเนี่ยอีกห้ารอบนะอีกห้าใบผมจะการันตีการันตีรอบที่สองแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้อีกไม่นานน่าจะเปิดได้นะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าการันตีรอบที่สองเนี่ยผมจะได้ ไอ้ราชาหรือเปล่านะเออไอ้ราชวยนะ <laughs> ราชวยเออราชวยนะครับผม มาเดี๋ยววันนี้ไปหาเพื่อนๆตบกันหน่อยดีกว่าแล้วกันนะครับผมมาไปไวเลยนะครับวันนี้ผมมีคิวให้ตบเยอะมากนะครับผมมาคนแรกเป็นคุณแมวส้มพลังล้านแปดโอ้โหมีกาโร่อีกแล้ว เออ ผมสู้ไม่ได้นะกาโร่ทีมที่มีกาโร่เนี่ยผมจะเดินโดนเซิร์งเอาเปล่าๆนะครับผมแล้วมีมิวสกัดด้วยนะโหแล้วคอไม้ต่างหาก โซนิกฝั่งซีเงามาก่อนเลยโดนเคกลับไป นะครับกาโร่มาแล้ว final เรา อืมรู้เรื่องเลยผมบอกเลยนี่ไงรู้เรื่องบอกแล้วนะฮะเออคุณแมวส้ม ขอบคุณมากนะครับที่ให้ผมไปประเดิมโดนเซิร์งนะฮะมาผมคุณตุ้ยนุ้ยนะเออเดี๋ยวมาตบคุณตุ้ยนุ้ยกันก่อนเป็นคนที่สองนะครับผมพลังล้านสามพลังอาจจะใกล้เคียงกับผมนะแต่ว่าผมน่าจะแย่ว่ะดูทรงละเพราะว่าเขามีเป็นราชา ราช่วยนะฮะผม โซนิกฝังสี่เงามาก่อนอืมใส่ฟูบุกิแต่ไม่เป็นไรฟูบุกิผมไม่ได้ออก skill นะฮะ มาฝังกลับไปแล้วพี่ดำปั่นกลับมาอีกล้านสี่ โดนเคกลับไปนะติดกระดูกแตกกันไปพี่ดำผมขอปั่นหน่อยนี่สองล้านห้านะเออแล้วก็เมลทันไนท์เออเมทันไนท์ผม ซัดไปหกแสนนะ stun ไปสองตัวนะแต่ stun ตัวที่แบบแหม stun ตัวไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์ด้วยนะของทีมเขาแล้วอีกาซานายมาใส่พี่ดำ โดนเคกลับไปนะครับผมเออโดนเคกไปเรื่อยๆติดกระดูกแตกกันไปเรื่อยๆ เนี่ยเมลซากาตีธรรมดามานะฮะ โซนิก ฝังสีเงาผมขอดูสัก turn แล้วกันนะเออดูสัก turn เฮ้ยอาจจะมีแววชนะหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าทีมผมเนี่ยเหลือน้อยกว่านะแต่ว่าเมทัลไนท์ผมเนี่ย stun ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เลยอาจจะ อาจจะอาจจะยังไม่ชนะนะอาจจะยังชนะไม่ได้นะดูตรงแล้วเออ เฮ้ยแต่ว่า stun โซนิกไปเดี๋ยวผมขอย้ายข้างแล้วกันนะคุณตุ้ยนุ้ยแล้วเรียบร้อยนี่ครับผมแพ้คุณตุ้ยนุ้ยนะฮะหมาผมคนถัดไปนะคุณบอสเนี่ยบอกว่าเพิ่งได้โซนิกห้าดาวมาเลยนะเออเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม แล้วมี combo คอมจอยนะครับแล้วก็มีมีท่านไนท์ด้วยนะมาเดี๋ยวขอลองเชิงกันหน่อยโซนิกห้าดาว เออฝังซีเงามาก่อนนะแล้ว buff ความไวให้เมทัลไนท์กับทัตสึมากิร่างสองนะ แล้วเมทัลไนท์ stun มา stun ใส่โซนิกกับพี่ดำผมด้วยโอ้โห วางถูกซะด้วยนะ โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นลมกันหมดแล้วทีมผมโอ้โห แล้วพี่ดำต่อยมาธรรมดามานะ ราชาเทนลึกก็ต่อยธรรมดามานะครับผมไม่มีลูกไฟเล่นแล้วนะฮะเพราะว่าลูกไฟนี่ เอาไปใช้กับเมทัลไนท์แล้วก็ทัตสึมากิหมดนะครับผมคุณบอส เออ ไปไม่น่าจะได้เล่นแล้วทีมผมข้ามดีกว่านะแล้วเรียบร้อยครับผมแพ้ตาม step นะครับขอบคุณมากเลยนะฮะ มาครับผมคุณ บี เอฟ เอฟ เนี่ยพลังล้านเจ็ดบอกว่าขอเป็นกระสอบทรายแต่เป็นกระสอบทรายที่มี กาโร่นะฮะโอ้โห น่าจะเป็นผมมากกว่านะที่เรียกที่เรียกว่ากระสอบทรายนะฮะมาโซนิกฝังสีเงามาก่อนห้าดาวด้วยนะฮะ เออแล้ว buff ความไวให้พี่ดำกับกาโร่มา เรียบร้อยผมน่าจะโดนเซิร์งทีเดียวแตกผมบอกเลย final round มาจากกาโร่เก้าเก้าเท่าไหร่ไม่รู้เก้าสิบหรือเก้าร้อยไม่รู้นะแต่แรงจัดอะหายเลยนะทั้งตี้ผม เออขอบคุณคุณ บี เอฟ เอฟ มากเลยนะฮะเนี่ยผมเนี่ยต้องเป็นกระสอบทรายนะฮะมาครับผมยาวๆนี้ต่อไปคุณบอลอีพลังล้านสองพลังล้านสองเออพลังพอๆกับผมนะแต่ว่า ทีมเขามี ซอมบี้แมนด้วยนะซอมบี้แมน เออซอมบี้แมน เอส อาร์ บวกนะครับผมแต่ว่าเอ้ย เอส อาร์ บวกเราก็มีเท่ากันเลยนะสองตัว เออเคกันไปก่อนแล้ว transform ซิลเวอร์ปาดมาอย่างนี้ ปาดอย่างไวเลยนะครับไม่มี damage เลยนะ อัศวินจักรกล โดนบล็อกลูกไฟผมมาเหลืออันเหลือสองลูกไฟแล้วโอ้โหพี่ดำผมไม่ได้ออก ulti หรือเปล่าเอ้ยได้ออกอยู่แต่ว่ามีท่านไนท์ไม่ได้ออกนะพี่ดำปั่นไปสองล้าน มีท่านไนท์ตีธรรมดาไปโอ้โห จะไหวเพราะว่าเนี่ย ต้องเอาคิงให้ลงอ่ะ เออไม่งั้นไม่มีลูกไฟเล่นนะ เดี๋ยวรอ turn ถัดไปดีกว่า มาแล้ว turn ถัดไปนะครับผมซอมบี้แมน ulti มาก่อน buff ความไวมานะฮะ ฐานฟอร์มซิเวอร์ปาดมาห้าหมื่น โดนเคกไปนะครับแล้วเรียบร้อยคิงเอนจินมาอีกแล้วโอ้โห อืมโดนเคกไปนะฮะ ไม่น่าจะชนะนะถ้าโดนบล็อกลูกไฟอยู่อย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวลองข้ามดูดีกว่านะฮะแล้วเรียบร้อยเนี่ยผมตามคาดนะเออเอาคิงไม่ลงก็แพ้ไปนะคุณบอลขอบคุณมากเลยนะฮะมาผมคุณก๊อต เอ็ม วี พี โอ้โหพลังสองล้านแล้วมีกาโร่ด้วยนะฮะ เออมันจะจบไวเป็นพิเศษนะทีมไหนที่มีกาโร่เนี่ย มันจะโดนแบบ one เซิร์ง kill <laughs> one เซิร์ง kill นี่ครับผมเออไม่ใช่ one turn kill นะ one เซิร์ง kill พี่ดำปั่นไปก่อนล้านหนึ่ง เมทัลไนท์ ulti ไปนะแต่ว่ากาโร่นี่มันการ stun นะเออ เอาไม่อยู่นะผมกาโร่ เรียบร้อยหกสิบกว่าล้านหรือหกร้อยล้านไม่รู้นะดูไม่ทันนะโอ้โหเรียบร้อยแตกผมแตกคุณก๊อต เอ็ม วี พี ขอบคุณมากเลยนะฮะมาเรียงต่อกันมาเลยนะคุณดินจา หนึ่ง เอ็กซ์ นะโอ้โห กาโร่ กาโร่เจนอสนะมันจะไปไหวหรือ เออ มันจะไปไหวหรือมาดูกันหน่อยโซนิกฝั่งมาก่อนนะครับแล้วตามด้วยเจนอสระเบิดปืนจักรกล เรียบร้อยติดเผาติดเผาไหม้กันไปเป็นลมแดดกันไปทีมผม โดนกาโร่ปิดงานนะครับเรียบร้อยโอ้โหไม่ทันได้หือได้อือนะครับผม ขอบคุณมากเลยนะคุณนินจาหมาผมคุณ จี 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 นะเออพลังล้านเก้าแล้วมีโบลอสไง โบลอส เอส อาร์ บวกนะฮะผมจำได้แล้วว่ามีอยู่คนเดียวนะในในเพื่อนผมแล้วที่ทำโบลอส เอส อาร์ บวกนะครับก็เป็นคุณ จี จี นะฮะ มาฝั่งสีเงาไปก่อนนะโอ้โหแล้วทีมเขานี่เลือดไหลสต็อกจัดเลยนะเออ เลือดไหลก๊อกจัดเลยมันจะไปไหวแล้วโอ้โหแล้วมีท่านนายผมตายไปแล้วนะฮะ โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่ดำผมปั่นไปล้านหกนะแต่ว่าไม่เข้าอะดิ อือฟูบุกิ ulti ไปสองแสน โดนเคกไป ม้า ปาดมาสองแสนนะโอ้โหม้าแค่นะแค่ม้าปาดอย่างแรงอะเออ ระเบิดดวงดาวไปล้านสี่นะแล้วโซนิกผมหายไปเลยนะครับ อือไม่ไหวว่ะเออจบ turn นี้ผมพอดีกว่านะไม่น่าสู้ได้นะ ขออนุญาตข้ามนะคุณ จี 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 แล้วเรียบร้อยนะผมแพ้ตามคาดนะฮะมาผมคุณพุชชี่นะบอกว่าอัปเกรดเกียโลแล้วโอ้โหพลังล้านห้า มีเกียโลอีกต่างหากมาขอลองเซิร์งหน่อยแล้วกัน นะครับมีเกียโลกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนผมเออ แล้วเรียบร้อยเป็นลมโอ้โหไม่น่าทำอะไรเลย โดน passive เกียโล หายหมดตี้เลยนะเหลือพี่ดำตัวเดียวโอ้โห โอ้โหเซ็งอะไรวะเนี่ยเออไม่ทันทำอะไรเลยนะครับผมไอ้ passive เขาเรียกว่ามันชื่อ passive อะไรนะที่มันจะติดไอ้ลมๆอย่างเงี้ย โอ้โหไม่ได้เล่นเลยทีมผมเหลือพี่ดำตัวเดียวมาแต่มันยังพอไปอีก turn ได้อยู่นะพี่ดำผม โอ้โหมา ขอหน่อยแล้วกันขอสัก turn แล้วกันนะ โซนิกฝังสีเงามาก่อน ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่พี่ดำผมขอปาดสักทีนึงเออ ยังพอยื้อชีวิตได้อยู่นะครับแต่ว่าไม่น่าไหวแล้วตัวเดียวไม่น่าเอาอยู่นะเขามีทั้งพี่ดำ ทั้งราชาทั้งกิโลโอ้คุณวูชี่ขอบคุณมากเลยเนี่ยฮะ มาครับผมคุณก้องนะบอกว่าตบผมหน่อยอยากออกช่องแล้วมีคอมโบคอมจอยพี่ดำราชา โอ้โห ขอดูหน่อยเถอะ จะแน่แค่ไหนนะฮะแล้วเสียงผมเหมือนคนป่วยเลยว่ะเออเสียงผมขึ้นจมูกแล้ว มาเคกลับไปก่อนนะฝั่งสีเงามาผมก็เคกลับไปแล้วก็โซนิกผมฝั่งไปต่อ นะครับพี่ดำผมขอหมุนหมุนไปล้านเจ็ด ปั่นไปล้านเจ็ดซูเปอร์ลอยโมเมนตัมแล้วแล้วก็เมทัลไนท์ stun โซนิกไปนะครับผม เออ stun โซนิกกับ เออมันชื่ออะไรนะมันชื่อฟินิกแมนเอออีกาซานามาสองล้านปูบอมผมตายไปแล้วนะฮะ วูกิไม่มีลูกไฟเล่นนะครับโอ้โหแล้วก็ติดกัดก่อนตายกันไปหลายตัวแล้วทีมผมโอ้โห ทานฟอร์มซิลเวอร์ปาดมาอีกอืมไม่น่าไหวนะ เออถึงว่าโซนิกเขาจะโดน stun ก็เถอะว่าทีมผมไม่น่าไหวแล้ว โอ้โหเมทัลไนท์ผมโอ้โหคุณก้อง ตึงจัดเนี่ยผมบอกเลยนะว่า ในเซิร์ฟเวอร์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยผมน่าจะน่า น่าจะกิกกี้ที่สุดแล้วนะผมโอ้โหตบใครไม่ชนะเลยนะมาแล้วคนสุดท้ายนะคุณมาร์คดี้พลังสองล้านเก้าโอ้โหแล้วใส่เกียร์โลมาตัวเดียวอย่างนี้ ทีมผมมันจะเป็นลมแดดเอาดิเออทีมผมมันจะนอนกันไปทีละตัวดิ เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห เหลือพี่ดำตัวเดียวได้ป่าสักทีหนึ่งนะ เออโอ้โห หนึ่งหนึ่งไม่น่าไหวนะพี่ดำผมไม่น่าไหวกับ ยู อาร์ นะ เออคุณมาร์คดี้ตึงจัดนะใส่มาตัวเดียวแล้วผมยังสู้ไม่ได้นะ โอ้โหเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันรอตอนไหนไม่รู้ <laughs> แต่ว่ารอก่อนแล้วกันคุณมาร์คดี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมวันนี้ผมตบไปเยอะมากเลยนะโอ้โหกี่คนไม่รู้น่าจะเกือบสิบนะเออแล้วก็ไม่ชนะใครเลยสักคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย มาแล้วเดี๋ยวก่อนนอนเนี่ยผมไปดันอีกนิดหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือช็อกโกแลตอยู่ประมาณร้อยนิดๆนะเดี๋ยวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ สองพัน subscribe นะครับยังไงเดี๋ยวรอกิจกรรมกันเลยนะครับน่าจะมีนะผมว่าน่าจะมีนะครับเออประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอจบนะครับผมสวัสดีครับ